Let me think. Um, so many dreams and dangers, hellos and goodbyes.
เกม The Berlin Apartment กาลครั้งหนึ่งที่เบอร์ลิน วันนี้บิวจะพาไปเปิดประตูห้องห้องหนึ่งที่อยู่ในเบอร์ลิน เผื่อใครยังไม่รู้เบอร์ลินเป็นเมืองหลวงของเยอรมันนะคะ ห้องห้องนี้ไม่ใช่ห้องธรรมดา แต่เป็นห้องที่เก็บเรื่องราวของใครหลายๆคนเอาไว้ ตลอดระยะเวลาเป็นศตวรรษเลยแหละ ถ้าใครชอบบรรยากาศเกมชิลๆ งานภาพที่โคตรจะสวย ประกอบกับเรื่องเล่าแบบซึ้งๆ ค่อยๆ คลี่คลายปม เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละอย่างเลย มาเริ่มต้นกันที่ภาพรวมของเกมเกมนี้ เป็นเกมแนว เรื่องเล่าและการสำรวจ โดยที่ผู้เล่นอย่างเราจะได้สำรวจอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งในเบอร์ลิน ผ่านวัตถุหรือของใช้ต่างๆ เพื่อเปิดเผยเรื่องราวในอดีต แต่ละตอนจะเป็นเรื่องสั้นของผู้อยู่อาศัยคนละยุคคนละโทน อารมณ์คล้ายๆกับการดูหนังสั้นหลายๆเรื่องต่อๆกัน แต่ว่าเกิดขึ้นในห้องเดียวกันทำให้ชวนน่าติดตามเอามากๆ เกมนี้พัฒนาโดยสตูดิโอที่มีชื่อย่อว่า บี ที เอฟ หรือ Bild und Ton Fabrik จริงๆอาจจะอ่านผิดนะคะ ที่ฉันขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นภาษาเยอรมัน และมีผู้จัดจำหน่ายร่วมคือ Byte Rockers Game กับ Paco Games เกมนี้สามารถเล่นบน พี ซี ได้ เพราะว่าเกมนี้ได้เปิดตัวบน Steam ไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา และยังประกาศลงเกมคอนโซลด้วย ที่เลิศที่สุดและคนไทยอย่างเราอยากรู้ที่สุดก็คือ แน่นอนเกมนี้มีภาษาไทยค่ะ ในส่วนของ gameplay เกมนี้จะเน้นเรื่องการสำรวจแล้วก็ฟังเรื่องเล่า เราสามารถเดินไปรอบๆห้อง แล้วก็ลองหยิบจับสิ่งของในห้องชิ้นต่างๆดู บางทีของสิ่งนั้นอาจจะเปิดประตูสู่ความทรงจำในอดีต ในบางครั้งอาจจะถึงกับเปลี่ยนแปลง mood and tone ไปเลย เช่น ตอนนึงกำลังอยู่ใน mood ดราม่า อีกตอนเป็น mood วินเทจ หรืออีกตอนอาจจะมีความตึงเครียดจากประวัติศาสตร์ ในที่สุดก็มาถึงสิ่งที่ฉันอยากจะพูดถึงมันมากๆ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เกมนี้โดดเด่นมากก็คือภาพกราฟิกนั่นเอง โดนเส้นฉันสุดๆ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนภาพวาดโทนสามมิติ มีโทนสีอุ่นๆ แล้วก็มีการจัดการองค์ประกอบในห้องต่างๆ ที่สามารถเล่าเรื่องแทนคำพูดได้ อีกทั้งแสงที่สวยแล้วก็บรรยากาศเย็นๆ ประกอบกับเสียงพากย์หรือ sound ที่ยิ่งช่วยยกระดับอารมณ์ขึ้นไปอีก หรือแม้กระทั่งการออกแบบวัตถุชิ้นเล็กๆ อย่างเช่นจดหมาย
Collected all sorts of useless stuff.
รูป ถ่ายหรือว่าแผ่นซีดี มันถูกเอามาใช้เป็นเบ็ดตกเรา เพื่อให้เราสนใจแล้วก็อยากจะไปต่อ แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครสนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดเล่นได้แล้วนะคะบน Steam ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมเพิ่มเติม ก็ติดตามช่องดิฉันเอาไว้ก่อนได้เลยนะคะ WasiBewPlayGames จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต